สวัสดีครับสวัสดีนะครับสวัสดีแฟนข่าวแฟนเพจนะครับทุกท่านนะฮะที่ติดตามรับชมนะฮะ ทาง Facebook Live นะครับของเพจทั่วไทยนิวนะครับรวมถึงที่กำลังรับชมอยู่ทาง ช่อง YouTube ของทั่วไทยนิวนะฮะ ขณะนี้นะครับผมแอดมินบิ๊กบังนะครับก็อยู่ที่ด้านหน้าของโรงเรียนบ้านหนองเม็ก ตำบลเกาะแก้วอำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ต้องบอกเลยว่าผมเปิดไลฟ์นะครับ อี พี นี้นี่และยืนอยู่ตรงสถานที่แห่งนี้ แน่นอนครับไม่พลาดแน่คืนนี้หลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฒโธนะฮะ พระธุดงค์สายป่าวัยเจ็ดสิบสามปีเจ็ดเดือนจะมาพักจำวัดที่สถานที่แห่งนี้ล้านเปอร์เซ็นต์นะฮะนี่ ผมมาติดต่อเรียบร้อยแล้วนะฮะผู้อำนวยการโรงเรียนรับทราบแล้วนะครับแล้วก็ นี่ชาวบ้านชาวช่องนะฮะตอนนี้กำลังมาเก็บกวาดเช็ดถูกันนะครับเพราะว่าโรงเรียนเนี่ยก็ อืมวันนี้เนี่ยเป็นวันหยุดด้วยนะฮะ นี่ฮะชาวบ้านนะครับพอรู้นะครับ ว่าหลวงตาบุญชื่นนะฮะปัญญาวุฒโธจะมาพักจำวัดที่นี่ก็แหมมาช่วยกันนะครับอย่างดีนะครับ นี่ฮะเสื้อเหลืองนี่เป็นท่านผู้อำนวยการของโรงเรียนบ้านหนองเม็กนะฮะนี่ เมื่อสักครู่นี้นะฮะโทรศัพท์ติดต่อกันปุ๊บนะฮะมาปั๊บเลยนะฮะไวจริงๆนะฮะ เดี๋ยวมาสอบถามนะฮะท่านผู้อำนวยการนะครับสวัสดีครับผู้อำนวยการครับแนะนำตัวหน่อยชื่ออะไรเอ่ย
ครับ ครับผู้อำนวยการชื่อนายจำรัดครับวาคารครับ
ครับเป็นผู้อำนวยการโรงเรียน
ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองเม็กครับ
ครับผมวันนี้หลังจากที่ผมเข้ามาติดต่อขอใช้สถานที่เพื่อจะนิมนต์หลวงตาบุญชื่นมาพักจำวัดที่นี่รู้สึกยังไงครับ
รู้สึกปลาบปลื้มครับเป็นบุญกุศลเป็นอย่างยิ่งครับ
อืมแล้วนี่ตอนนี้ประสานใครมั่งยังเนี่ย ให้มาช่วย
ประสานทางชุมชนผู้ใหญ่บ้านครับทางผู้นำชุมชนทางเทศบาล
ครับ อืม
นายกเทศมนตรี
ท่านรู้หมดแล้วเนาะตอนนี้
เทศบาลรู้หมดแล้วครับแล้วก็เจ้าที่ทางเขตตอนนี้ก็ พอฝ่ายแผนครับได้มาแวะเข้ามาแล้วมาดูแลแล้วครับมาดูแล
ครับ อื ม ครับก็เดี๋ยวจะเตรียมเสื่อเตรียมศาสตร์เตรียมเก้าอี้นะฮะมา เนรมิตสนามของโรงเรียนบ้านหนองเม็กเนี่ยตอนนี้เดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นลานธรรมเลยนะฮะคืนนี้นะครับอขอบคุณมากครับท่านผู้อำนวยการฮะ
ขอกราบพระคุณบุญบารมีของท่านหลวงตาบุญชื่น
ครับผมโอ้สาธุครับนี่แล้วนี่ฮะตอนนี้นะครับ ชาวบ้านนะฮะเด็กนักเรียนโอ้โหนี่ประกาศเสียงตามสายเมื่อสักครู่นี้ติดต่อปุ๊บนะฮะประกาศปั๊บชาวบ้านมาปุ๊บโอ้โหเก็บกวาดเช็ดถูกันอย่างว่องไวนะฮะ นี่เป็นภาพบรรยากาศสดๆนะฮะ สวัสดีครับผมสวัสดีครับคุณแม่ ช่วยกันกวาดยังโหอย่างดีเลยไวจริงๆเลยนะประกาศปุ๊บมากันปั๊บเลย นี่ฮะเดี๋ยววันนี้เนี่ยไม่ใช่มีแต่คนในนี้นะที่จะมามีคนต่างอำเภอก็จะมากันนะบางคนมาจากต่างจังหวัดด้วย นี่ฮะเป็นภาพบรรยากาศสดๆนะครับท่านผู้ชม แล้วก็เมื่อสักครู่นี้พอติดต่อเสร็จปุ๊บนะฮะก็ไปเอาโต๊ะมาแล้วนะฮะเดี๋ยวจะทำเป็นธรรมาสน์นะฮะเรียกว่าเป็นอาสน์สงฆ์ดีกว่า นะครับนี่กำลัง ไปเอาผ้ามาปูเสื่อมาปูนะฮะ อีสานเขาเรียกศาสตร์ผมก็เรียกเสื่อแม่ คุยกันเหมือนจะ เหมือนจะไม่เข้าใจกันจริงๆแล้วก็เหมือนกันนะฮะทั้งเสื่อทั้งศาสตร์ นะครับนี่ จะนิมนต์ท่านนั่งนะครับสวดมนต์ทำวัดเย็นอยู่บริเวณตรงสถานที่แห่งนี้นะฮะนี่เตรียมโต๊ะไว้แล้วนะครับ อยู่บริเวณด้านหน้าเสาธงนะฮะ โรงเรียนบ้านหนองเม็กนะฮะตำบลเกาะแก้วอำเภอเสลภูมิ นี่ฮะลำโพงเครื่องเสียงนะฮะ <laughs> เตรียมตั้งแล้วนะครับ กำลังจัดเตรียมสถานที่กันอยู่นะฮะตอนนี้ แหมกวาดกันอย่างดีนะฮะว่องไวจริงๆครับ ก็ต้องบอกนะครับถึงพี่น้องชาวจังหวัด ร้อยเอ็ดนะฮะ พี่น้องชาวร้อยเอ็ดนะไม่ว่าจะเป็นอำเภอเสลภูมิหรือว่าอำเภอธวัชบุรีแล้วก็อำเภอใกล้เคียงนะที่จะมาร่วมสวดมนต์ทำวัดเย็นกับหลวงตาบุญชื่น นะครับวันนี้ก็เวลาเดิมนะครับหกโมงเนี่ยคุณต้องมาถึงกันแล้วนะฮะ นี่ฮะพี่ๆก็มาช่วยกันเมื่อสักครู่นี้นี่มาเป็นเจ้าแรกนะพี่เสื้อเหลืองเนี่ยฮะสวัสดีครับพี่ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่น้องนะฮะที่
ดีใจมากครับดีใจมากครับ
โอ้ขอบคุณมากนะแป๊บเดียว
ภูมิใจมากครับภูมิใจ ภูมิใจมากๆเลย
เนรมิตกันนี่แป๊บเดียวเรียกชาวบ้านมากวาดไปเอาเสื่อเอาสาดมายกโต๊ะกันมานะฮะนี่โอ้โหว่องไวจริงๆ โอ้ เหลือเชื่อนะครับนี่แรงศรัทธานะฮะแรงบุญนะฮะ ก็มาแย่งกันทำบุญนะฮะตอนนี้กำลังแย่งกันทำบุญอยู่นะฮะช่วยกันทำบุญ แม่นี่เป็นความขยันขันแข็งของพี่น้องชาวชาวบ้านของบ้านหนองเม็กนะฮะ
อำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ด
อือหือผมเห็นนี่เด็กเล็กเด็กน้อยนะฮะมาช่วยกันเก็บกวาดนะฮะ โอ้โหสุดยอดนะฮะ ไม่น่าพอครับพี่เพราะว่าต้องรองรับคนถึงประมาณสองพันคนนะ
เก้าอี้เก้าอี้เดี๋ยวเทศบาลมาครับ
ได้ครับแต่เสื่อเนี่ยต้องปูถึงครึ่งสนามอะพี่
เดี๋ยวชาวบ้านเขาจะมาอีก
โอ้ครับครับ นี่ฮะโอ้โหคุณแม่คุณป้านะฮะช่วยกันฝากกันใหญ่เลยนะฮะ และนี่คือภาพบรรยากาศสดๆนะฮะผ่านทาง Facebook Live ของเพจทั่วไทยนิวรวมถึงที่กำลังถ่ายทอดสดอยู่ทางช่อง YouTube ของช่องทั่วไทยนิวด้วยนะฮะ
อยากให้ตกมาพี่
อะไรนะจ๊ะ
อยากให้มาคือ
อย่าให้หลวงตามานี่โอ้อยากให้มาพี่นะ โอเคอ่ะผมพยายามหัดอยู่ตอนนี้กำลังหัดนะคุณยายอย่าว่าผมนะ กำลังหัดเว้าภาษาอีสานอยู่ แต่ว่ากินปลาร้าเนี่ยตอนนี้กินมาหลายหลายโลแล้วตอนเนี้ย ส้มตรงส้มตำปูปลาร้านี่ต้องใส่ตอนมาเคี้ยวกันเป็นครึ่งกิโลเลยตอนนี้ โอ้แซ่บหลายเด้อ ยายต้องถามว่าแซ่บบอดิ เออแซ่บหลายจ้า เอ้ยแซ่บหลายเด้อ <laughs> คุณก้องสุริยาแล้ว โอ้นี่สิบห้านาทีเนรมิตกันพี่ ครับ
ผมนี้ปูยังไงครับ
ผมเดี๋ยวปูบนโต๊ะ ปูบนโต๊ะครับปูบนครับปูบนแต่ไม่ไม่โต๊ะมันเหมือนจะไม่เท่ากันนะพี่เท่ากันไหม อ๋อลองขายอยู่นะเผื่อลองไว้ข้างล่างก่อนพี่ แหมถ้าได้ไฟนะพี่นะ แจ่มเลยนะไม่ไม่ไฟแบบสีตั้งเสาเสาสวยๆนะไม่ไม่มีปัญหาไม่มีปัญหาก็เอาสปอตไลท์สว่างเอา คุณแม่คุณยายคุณป้าคุณน้าคุณลุงอย่างเงี้ยมาทำวัดเย็นนะกลางค่ำกลางคืนจะได้แบบส่องหนังสือสวดมนต์ได้เห็นตัวหนังสืออักขระได้ พุทโธธัมโมสังโฆ ไฟมืดๆมาเดี๋ยวจะเป็นพุทโธธัมโมสังเคไปซะ อ่าสวัสดีทุกท่านนะฮะนี่แรงศรัทธานะฮะของหลวงตาบุญชื่นนะฮะที่ เราสาธุชนเนี่ยมีให้นะฮะก็มาช่วยกันโอ้โหไม่รู้จะพูดยังไงนี่ดูดูวันเองแล้วกัน นะผมมาติดต่อฮะสิบห้านาที <laughs> ยังตั้งกล้องพิมพ์ข้อมูลจะไลฟ์สดยังไม่เสร็จเลยนะฮะคนมากันเต็มเลย ประกาศเสียงตามสายแป๊บเดียวเองนะฮะมากันเลยโหเหลือเชื่อ นี่ฮะ นี่ฮะเรากำลังจะเนรมิตโต๊ะตรงนี้นะฮะเป็น อาสน์สงฆ์นะฮะนิมนต์หลวงตาบุญชื่นมานั่งแล้วก็ทำวัดนะครับ ทำวัดเย็นแล้วก็ทำวัดเช้านะฮะรวมถึงแสดงธรรมตรงนี้ด้วย และเดี๋ยวตรงนี้นะฮะบริเวณสนามของโรงเรียนก็จะปูเสื่อปูสาดนะครับ นี่เดี๋ยวนำโต๊ะหมู่บูชามาตั้งตรงนี้หนึ่งชุดโอ้พระพุทธรูปหนึ่งองค์ครับตรงนี้ครับตรงนี้ครับพี่ ด้านขวามือ โอ้โหนี่ แม่ ตอนแรกนี่ใบไม้นี่รกเลยนะฮะตอนนี้ใบไม้จะไม่มีแล้วฮะ โอ้โหนี่ฮะไวจริงๆและนี่คือภาพบรรยากาศสดๆนะฮะผ่านทาง เฟซบุ๊ก ไลฟ์ของเพจทั่วไทยนิวนะฮะ รวมถึงที่กำลังถ่ายทอดสดอยู่ทางช่อง YouTube ของทั่วไทยนิวด้วยนะครับ โอ้โหนี่ฮะไวจริงๆนะครับ เนรมิตพื้นที่นะครับแป๊บเดียวเลย โอ้โห ร่วมแรงแข็งขันนะฮะร่วมมือร่วมใจกันนะฮะ ต้องบอกว่าพี่น้องชาวบ้านหนองเม็กนะครับ โอ้โหเข้มแข็งจริงๆ โอ้โหนี่ขวาดกันถนนนี่ไม่ให้มีฝุ่นเลยนะฮะเนี่ยคุณแม่สวัสดีครับคุณแม่เคี้ยวหมากด้วยเหรอเนี่ยโอ้ยนี่คนโบราณนะเนี่ยเคี้ยวหมากเลยเนี่ยอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย หกสิบแล้วเหรอโอ้โหหน้ายังเพิ่งห้าสิบเลยทำไมสาวเชียร์ เคี้ยวหมากแล้วหน้าตาใสเลยนะ เออ
โล
หน้าตาเหมือนห้าสิบเลยเนี่ย โอ้โห
ถูกว่า ถูกสอง
โอ้โหนี่ฮะลูกเด็กเล็กแดงนะฮะวิ่งกันมาโอ้โห
สองสองสามสี่สี่
ตอนนี้ห้องที่จะใช้นะฮะจำวัดนะครับ
สองสามสี่ สอง
ครับ ได้ครับเอาโต๊ะหมู่บูชานี้เลยได้เลยได้เลยครับยกยกในนี้ไปได้เลยพี่เอานี่เลยแล้วก็พระพุทธในนี้เลย เนี่ยยกไปทั้งชุดเลยพี่เฉพาะโต๊ะหมู่ โอ้ได้เลยครับได้เลยครับนี่แหละเอาโต๊ะนี้แหละ นี่ฮะเก็บกวาดเช็ดถูกันอยู่นะฮะ แหมเมื่อกี้มาไม่ใช่แบบนี้นะเนี่ย โอ้แผบเดียวฮะฝุ่นขยะอะไรหายเกลี้ยงหมดเลย โอ้ไวจริงๆ
เอาพี่น้องเฮาเด้อซอยกันเนาะขอความเมตตา
อ่านี่ฮะภายในโรงเรียนก็ร่มรื่นร่มเย็นนะฮะ
จากพี่น้อง
นี่เป็นห้องน้ำนะฮะเป็นแท่งๆนี่คือห้องน้ำ
ชาวบ้านของเฮาเนาะ บุญหลายได้อโยมมื้อนี้ บ่ต้องผลมาฝากเข้าตัวญาติโยม ทดสอบเช็คเช็คเช็คทดสอบสอบ
กวาดกันใหญ่เลยนะครับนี่สวัสดีครับพี่ครับอยู่ที่ไหนฮะเนี่ยอยู่บ้านไหน
เช็ค
อ๋อเป็นคุณครูอยู่ที่นี่อ๋อถ้าคุณครูตอนนี้ไม่เป็นคุณครูแล้วกลายเป็นภารโรงไปแล้วสิ
ทดสอบสามสี่ห้า
เพราะว่ากวาดถูก็อยู่เนี่ย
เช็คเช็คทดสอบเช็คเช็ค
อ่านี่ฮะขอบคุณมากนะความรู้สึกเป็นไงบ้างพอหลวงตาบุญชื่นจะมาพักที่นี่
บุญหลายเรื่องนอพี่น้องมันเป็นเข้า อาตมาในประดับประดาโรงเรียนเราแจกมันธรรมดา
อืมตื้นตันใจเนาะ อ้าวเดี๋ยววันนี้ก็ต้องสวดมนต์ทำวัดเย็นกันนะฮะใส่ชุดขาวมีไหมชุดขาวเหมือนผมมีไหมมีนะเดี๋ยวคุณครูใส่ชุดขาวมาเลยนะ
เอาท่าน นักการเนาะ ที่เราไปรับไปเอาไปท่อง โรงเรียนเราไปการเด้อ
มาสวดมนต์กันให้เสียงดังๆหน่อยวันนี้
โรงเรียนมันพออยู่ไปออกมาเด้อ
อนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะเนี่ย
ท่องท่องไปสองคนพ่อ คนโดนสีแดง อยู่โรงเรียนโรงเรียน
โอ้โห
เราปูไปแล้วแต่คุณครูมาเอาเด้อไปสองคน
นี่จะบอกว่า ที่อื่นเขาก็เข้มแข็งนะแต่ว่าคนไม่มาเยอะกันเหมือนหมู่บ้านนี้นะที่ผ่านๆมา
ที่รับไป เป็นท่องเด้อโรงเรียนเด้อไปท่อง คือตัวห้องนี้โรงเรียนห้องนี้เนาะ
นะครับ โรงเรียนที่ผ่านมานะครับไม่ใช่ว่าจัดไม่ดีจัดดีนะครับจัดดีจัดสวยแต่ว่า
เออโรงเรียนห้องนี้ ไปท่องเด้อเด้อท่องรับอาสนะ ช่วงนี้ก็ขอความเมตตาจากพี่น้องเด้อ
สิ่งที่ตรงนี้เนี่ยแปลกตาไปก็คือชาวบ้านนี่
อันนี้เอฟซี โลกทั่วโลกได้คุณโลกเห็นประเทศ
ต้องบอกว่ามากันเยอะมากนะฮะเนี่ยคนมากันเยอะมาก
หลวงตาปฏิมา พยายามบ้านเท่าเนาะ เป็นบุญ
โอ้โห
ทางพ่ออเป็นโอ้ประกาศพี่น้องกำลังไหลมาซอยกัน
สุดยอดจริงๆนะฮะ
นี้ว่าความสามัคคีของพี่น้อง
นี่มากันครึ่งหมู่บ้านเลยมั้งเนี่ย ทั้งกวาดทั้งถูนะฮะ
ชาวบ้านเด็กเข้าเด้อพี่น้องเฮา
หวัดดีจ้าคุณป้าจ๋า
จะน้อยกำนัน นายกมาเนาะเป็นเดินทางมาอยู่
บ้านอยู่บ้านไหนเนี่ย อ๋อนี่เป็นผู้ใหญ่บ้านนะโอ้หวัดดีครับเมื่อกี้ที่ประกาศเสียงตามสายนะ
มาหันก็ไม่ได้ของของคู่ของที่ว่าหัน คืออะไรเพราะว่าอยู่ใบสองโมงกลัวเนาะ
ผมได้ยินเสียงอยู่
ถ่ายพักนี่เราแกนตรงกลางมากับได้สี่จอดมาล่าพลังลา
ถึงว่าเนี่ยทำไมไวยังโอ้โหแสดงว่าผู้ใหญ่นี่มีอำนาจมากประกาศไม่ถึงห้านาทีคนข้ามถนนกันมาแล้ว
แต่ไม่สีซ่า แต่ก็เลยว่าเอาพอดี ในเวลาคือ เวลาใบ
รอคอยยังไง
แต่พออะไรเขามีไหนวะ แต่ว่ามีว่าหลักฐานเท่าไหร่แต่ปัดอะไรใหญ่เขาเอา
อ๋อ
แต่สองตัวเออพ่อเดี๋ยวจะจะซอยเขาไปนั่ง
คือชาวบ้านเนี่ยรอหลวงตาบุญชื่นธุดงค์ผ่านมา
เอาซอยกันเรื่อยๆเด้อแต่ว่าที่มีพี่น้องเฮาได้ซอยกัน
จริงเหรอโอ้เหลือเชื่อ
ตามโคตาบริเวณวัด มีพระพุทธผู้ใหญ่มาเยี่ยม มาเยี่ยมพี่น้องเฮา
ไว้ตรงไหน
ได้
ตรงตรงหัวมุมโต๊ะเลยพี่มุมขวา
อ่าเป็นบุญของญาติโยมเฮา
ขวามือของเรา
หลวงตาขึ้นหรือว่าเป็นเป็นพระที่
โอ้โหนี่สุดยอดจริงๆนะรอสามวัน
หาคนเฮานี่เสริมก็โยมเนาะ
แม่
ในเชี่ยวเชี่ยวเขาก็เห็นเป็นยางทุดงไป
แล้วนี่ตอนนี้ประสาน หน่วยงานไหนมั้งยังฮะอสมประสานยังผู้ใหญ่บ้าน
แต่มาวัดปัจจัยพี่น้องถวายดอกดาวเรื่อง
อสม
ถวายสิ่งของเป็นถ้อยไปเป็นชุมชนเฮา
ต้องใช้อสมมามาจุดคัดกรองด้วย
ขอเวลาประกาศ
พักใช้บริจาคไปหันไปเอาไปนั่
ได้เลยได้เลยครับอ่าช่วยหน่อยครับขอบคุณครับ
โรงเรียนเท่ากับว่าเป็นบุญของท่านพ่ออพี่น้องของน้องเมฆเข้า
มานี่ฮะ
หลวงพ่อเตรียมรับแสงเข้ากับว่าสมควรอยู่เนาะนี่รูปป้ายขึ้นไว้มิ่นขึ้นหลังใหญ่งามเนาะ แต่ว่าเวลาก็พอสมควรกันบ่มาจอกัน คือเวลาบ่ายสองโมงกว่านี่ยามมันลงไปเข้ากับพอดีหาโมงแรง กับพอดีจุดดีขอขอเจริญพร ขอบคุณใจสถาญาติโยมพ่อแม่ลูกหลานเฮาที่ซอยความเมตตาเอื้อเฟื้อในการทำความสะอาดเนาะ อ่าเป็นว่ามื้อนี้บุญหลายสายยาวของพี่น้องเฮาขอเจริญพรสาธุการนำเด้อพี่น้องเฮาทุกท่านทุกคน
โอ้โหฮะนี่ ภาพบรรยากาศนะครับ นี่ครับโต๊ะหมู่บูชามาแล้วนะครับ น่าเป็นการจัดเตรียมสถานที่นะฮะ อันนี้คือภาพบรรยากาศสดๆนะครับท่านผู้ชมครับ ผ่านทาง Facebook Live ของเพจทั่วไทยนิวนะฮะรวมถึงที่กำลังถ่ายทอดสดอยู่ทางช่อง YouTube ของทั่วไทยนิวด้วยนะฮะ อ้าวใครนะครับที่ยังไม่ได้ไปกด Subscribe กดกระดิ่งติดตามหรือไม่ได้เข้าไปดูเลยว่า คลิปวิดีโอต่างๆนะที่นำเสนอไปนะครับบางคลิปนะไม่ได้ไลฟ์สดนะครับก็ลงคลิปที่แปลกๆนะฮะ
ทดสอบ เอาศรัทธาญาติโยมเด้อซอยกันเนาะ
ในช่วงช่องทั่วไทยนิวนะฮะก็ไปดูได้นะฮะ
ก็พอ ให้ คนไปซอยเอาโยกเอา ผ่าอยู่โรงเรียนอยู่วัดเนาะ อยู่วัดบ้านอำเภอบ้านเฮาเนาะพอเอาไว้ในหมองเฮ็ดสถานที่สร้างพระพิจิตรเนี่ยคุณโยม เพราะว่ามาไว้แล้วเนาะสองม้วนเนาะเป็นผ้า ปูพื้นก้อนจะเอาพุ่มปูจะจะงาม ถ้าปูโค้มแล้วมันเจียกดินมันสิบ่เก็บยากเนาะเอาผ้าตะแล่มหลายม้วนอยู่หั่น
โอ้โหนี่ฮะ
ที่หลวงพ่อนำมาเฮ็ดงานวันที่ยี่สิบเจ็ดนี่เนาะ
แม่เป็นความร่วมมือร่วมใจนี่เก็บยันใบไม้นะที่ร่วงอยู่บน
ก็ขอความเมตตาคุณโยมเฮาไปซอย ซอยยกไม้ด้วยโยมเด้อ
ต้นไม้นะครับเนี่ย
หลวงพ่อรถเก๋งมากเนาะไปเป็นอัปป้า เอาซอยกัน เพราะว่าปู่เฮ็ดซอยกันเด้อหัวมันช่วงเรียนเฮา
อ่าเป็นความร่วมมือร่วมใจนะครับ
ซอยซอยสถานที่ซอยกัน
พอเห็นภาพแล้วก็รู้สึก
เอาเอาพ่อโรงเรียนห้องน้ำเลยโรงเรียนเข้า
ปลื้มปิติอย่างยิ่งนะฮะเนี่ย
เพราะว่าเป็นเอาใจใส่ในการพัฒนาขอเจริญพร
เสือมีไหมพี่เสือยังหาได้เนาะเสือเสือพี่เสือ
มีร่วมท่านติดตามมาตนโอ้ขอบคุณขอบใจพี่น้องมาเด้อสายบุญ
ต้องเอาไปเพิ่มมาแล้วพี่เนาะเสือ
ปฏิธรรม
ครับพี่ อืมนี่ฮะ
ไฟ
อืม
ไฟเล็กๆน้อยๆนี่
ครับพี่ครับขอบคุณครับพี่ครับ อ่านี่ฮะโอ้แป๊บเดียว พื้นนี่สะอาดเอี่ยมนะฮะ <laughs> เนรมิตกันไวจริงๆ โอ้เหลือเชื่อนะฮะท่านผู้ชม และนี่คือทั่วไทยนิวนะครับนำเสนอเรื่องราวความศรัทธาของหลวงตาบุญชื่นอย่างต่อเนื่องนะฮะ ไม่รู้ว่าสถานที่นี้ วันนี้นะจะมีคนมากี่พันคนนะครับแต่ก่อนหน้านี้ก็จะมีกันเป็น สองพัน สามพัน คนนะฮะ อ่านี่เป็นภาพบรรยากาศสดๆนะท่านผู้ชมครับ
ทดสอบโอ้ยเลขา นักบวช นักศิลป์เขา ทดสอบ
นี่คือภาพบรรยากาศสดๆนะครับนี่กำลังจัดเตรียมสถานที่กันอยู่นะฮะบริเวณ โรงเรียนบ้านหนองเม็กนะครับตำบลเกาะแก้วอำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะที่ติดตามชมนะฮะแล้วนี่ อีกไม่กี่ชั่วโมงนะครับสถานที่แห่งนี้ก็จะเป็นลานธรรมนะครับ ที่ หลวงตาบุญชื่นจะมา สวดมนต์ทำวัดเย็นนะครับ แล้วก็ภาพนี้ที่ท่านเห็นตอนนี้นะครับกลางคืนนี่จะเนืองแน่นไปด้วยผู้คนที่ใส่ชุดขาว มานั่งสวดมนต์นะครับกับหลวงตาบุญชื่น ไม่เชื่อเดี๋ยวรอชมกันดูได้นะฮะเดี๋ยวผมจะมาตั้งกล้องตรงมุมนี้ตอนที่ไลฟ์สดอีกหนึ่งครั้งนะครับ แล้วมาดูว่ามุมนี้นะครับจะเป็นอย่างไรเป็นจริงอย่างที่ผมพูดหรือไม่นะฮะรอชมกันได้ สำหรับ อี พี นี้คงจะต้องหยุด เฟซบุ๊กไลฟ์ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะฮะขอบคุณที่ ติดตามรับชมนะฮะผ่านทาง Facebook ของเพจทั่วไทยนิวแล้วก็ช่อง YouTube ชื่อช่องทั่วไทยนิวด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่กดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจนะครับให้ผมแล้วก็ทีมงานทั่วไทยนิวที่เดินไลฟ์สดอยู่ข้างหลวงตาบุญชื่นนะฮะไม่ว่าเป็นคุณวิก็ดีหรือเป็นคุณไก่ก็ดีนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ช่วยกันทนุบำรุงพระพุทธศาสนานะครับ ขอบคุณทุกคนที่ช่วยกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเผยแผ่บารมีของหลวงตาบุญชื่นให้ประชาชนนะครับชาวไทยที่นับถือศาสนาพุทธ ได้รู้ได้เห็นนะครับว่าวันนี้พระธุดงค์สายป่าหลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฒโธ วัยเจ็ดสิบสามปีเจ็ดเดือนกว่านะฮะท่านเดินธุดงค์เท้าเปล่ารองเท้าไม่ใส่ปัจจัยไม่รับฉันอาสนะเดียวหรือว่าฉันมื้อเดียวนะครับแล้วก็มีข้อวัดปฏิบัติที่ เคร่งครัดอย่างยิ่งนะฮะน่ากราบไหว้เป็นที่สุดในช่วงนี้นะครับแล้วก็มีประชาชนนะครับหลั่งไหลกันมานั่งรอกราบไหว้ขอพรริมถนน ไม่ได้ขาดสายเลยนะครับ และนี่คือภาพบรรยากาศสดๆนะครับผ่านทาง เฟซบุ๊ก ไลฟ์ของเพจทั่วไทยนิวนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับสวัสดีทุกท่านครับ